Trailer
Hello
สวัสดีจ้า
สิฮะ
อยู่กับพวกเรานิวนอนดู
เย้อัดคลิปร้อนๆมาเสิร์ฟพอยังอะน้องอมเหนื่อยแล้ว
อยู่กับนิวนะจ๊ะ
พลอยค่ะ
กับ YouTube ช่องนี้ก่อนจะเริ่มการฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะฮะ Oxygen Official ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะ ทวิตให้กำลังใจนะฮะ พวกเรานิวนอนดูนะฮะแฮชแท็กนะฮะ ไปที่ AiLongNhai หรอเซ็งเยอะใช่ไหม
อัยย์หลงไน๋ ไหน
แล้วก็มาที่นิวนอนดูนะฮะ
ไหน
ให้กำลังใจพวกเรานะฮะ เพราะว่าวันนี้นะฮะ มา reaction AiLongNhai Official Trailer
มาแล้วในที่สุดในที่สุดมาแล้ว
จากค่าย mflowentertainment นะฮะ เป็นซีรีส์ที่กำลังจะ on air เนอะ
ใช่เร็วๆนี้ ก็บอกเราตามตรงว่าเราตามผู้ชายของเรามา
คนไหนดี
นะคะสำหรับใครที่เคยดูซีรีส์เรื่องบังเอิญรักภาคสองเนี่ย จะค้นพบว่ามีนักแสดงท่านหนึ่งสูงชะลูดหน้าตาดีเลย เล่นเป็นพี่ของตินคือพี่ตุลก็คือพี่มีนนิชคุณของเรานั่นเองคือจริงๆนิยายเรื่องเนี้ยพลอยไม่เคยอ่าน
อ๋อ
แต่พลอยซื้อเก็บไว้แล้ว เมื่อนานมาแล้วเกิดจากการแนะนำของเพื่อนว่ามันดีลองไปอ่านสิแล้วก็ซื้อมา
อืม อื ม ดีแนวไหน
และเก็บไว้
เพื่อนบอกว่ายังไง
มันเป็นแบบว่า อะเขาเปิดตัวว่ามันเป็นนิยายแบบ comedy เออ
อ๋อขำๆเหรอ
ตัวไอที่เป็นตัวพระเอกเนี่ย ตกหลุมรักเลยตั้งแต่แรกเห็น
อืม
อย่างนั้นก็ดูว่าทั้งสองคนลงเอยกันได้อย่างไรกับหนุ่มเกเร นักเรียนนอกสุดเนียบกลับมาเจอกับยายจ้ายายจ้าตัวเล็กตัวน้อย
อืม อ่า
ที่แบบซุ่มซ่ามไม่ไหวแซว
เล่ามาก็อยากดูแล้วแต่วันนี้ซีรีส์ไม่มานะฮะ
อืม
ก็ดู Official Trailer ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
แต่ใด ๆ อะ คือเขาบอกว่าตัวละครทั้งสองตัวคือสูงมาก
ไป
พี่พอชใช่ไหมชื่อพี่พอช
Are you speaking อยู่ไหนไอ้ตัวแสบ ข้อสิบเหรอ ทะเลาะวิวาทจนโดนไล่ออก แกต้องกลับไทยกับฉัน เมื่อไหร่ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ ฮะ
น่ารักอ่ะ
เอกลับแล้ว
แต่ผู้ชายน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
พ่อดูโรงแรมนี้ครับ อยู่กรุงเทพใช้รถแบบนี้ก็ดีอยู่
โดนตก
ไม่ใช่รถครับพ่อ
โอ้ยมองพ่อหน่อย
ดูคนขับครับ
มองพ่อหน่อยลูก
เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก
นี่ไงไนท์เฉินอะเฉินไนท์อะไรสักอย่าง
ไนท์เหรอชื่อไนท์
ไหน นี่มึงจะเป็ดเลือก
โอ้ยเป็ด เป็ดคืออะไร
แกดูเขาสูงไหม
เป็นเหลือง
สูงวะ
คุณเป็ด
ตะกี้นายทำหล่นไว้
ขอบคุณครับ
เป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่น่ารักจังเลยวะ
น่ารักมาก โอ้ยแสงไฟ
เอ้ยโชว์หัวใจ
นี่คอนโดมึงเหรอ อยู่โคตรใกล้มอเลย
หูรถ
ใช่ คอนโดเพื่อนรักคนใหม่ของกูเชิญทางนี้เลยครับเพื่อนรัก
อืม สูงไม่คุยกับเพื่อนทำไงดี
อ้าวพี่ไหน เจอกันอีกแล้วนะคะ
น้องก้าหลิวคือวันนี้
อะผู้หญิงเป็นหมากระเป๋า
อ้าวเบบีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีชะนีอีกเหรอ
เบบี
ทำไมน้องเขาต้องมีแฟนด้วยวะ
อกหัก ทำไมน้องไม่แต่งงาน
กูเพิ่งอกหักนะเว้ยพวกมึงเอาหมดแก้วเลยเดี๋ยวนี้ชนชน
อ๋อแต่เป็นเพื่อนกันในแก๊งเดียวกัน ฉันรอด เหรอวะชนกันแบบนั้น
กูชอบมึงมากๆมึงจะเสียใจนะถ้ายังไม่เลิกยั่วกูอะ
เมาเบียร์แล้วก็ต้อง
คนอย่างเฉินไหน
เฉินไหน
มึงเสียใจหรอก
เฉินไหน ไอ้หลงไหนอ้าวเสียใจเลย
มึงเจ็บไหม กูขอไปทบทวนตัวเองก่อน มึงอย่าเพิ่งมายุ่งกับกู
อย่าหัวเราะโยกดิ
เจ้าอยากมีลูก ก็เลยแย่งผมไปจากแม่ ขอโทษเจ้าหน้าเดี๋ยวนี้นะ คนที่เลี้ยงดูไอมาตลอด ดูเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอให้เจ้ามีความสุขกับสิ่งที่เจ้าแย่งมาแล้วกัน
ฉันเป็นแม่ ฉันก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้ายมากเลย
เลิกกันเถอะไหน มึงอย่าทิ้งกูนะ บอกให้ปล่อยไง นี่กู
อืม
น่ารักตามากเลย
ทำอะไรลงไปวะเนี่ย กูขอโทษนะไอ กูผิดเอง มามามันจุบทีจริง โอ้ยพี่สิงห์ไอ กูขอโทษ กูไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ถ้ามึงรังเกียจกูอะมึงไล่กูได้นะ แล้วกูก็จะไป ไม่ใช่แบบนั้น
โอ้โห หนูเปิดว่ามันเป็น comedy ปะ
มองหน้ากูทำไม คิดว่ากูรักหลับมึงเหรอ
ดราม่าเชียว
หนูเปิดว่าเป็น comedy ป่ะเมื่อกี้
มึงนั่นแหละที่จะรักหลับกู มันทั้งเกี่ยว ไหนจะซุกกูอีก
ไหนวะ comedy กู
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ทำไมกูต้องรู้สึกดีด้วยเนี่ย น้ำดีกว่าเฮ้ยกูถอดตรงนี้ไม่ได้นะ
น่ารักจังวะ
กูจะถอดตรงนี้ ถ้ามึงยังไม่รีบไปอาบกูจะปั้มมึง
ถ้าเช็ดแบบนี้กูอีกนานนะ
อันนี้คู่รองเหรอ เอ้ย
กูรักมึง กูรักมึง
โอ้หมอ
เก็บไว้บอกวันอื่นบ้างก็ได้ กูรักมึง
โอ้ลูกคุณตัวแค่นี้เหลือตัวแค่นี้
ถึงมึงจะประหลาดขนาดไหนนะ กูก็ชอบมึงอยู่ดี
โอ
แล้วก็ยิ่งชอบมากขึ้นทุกวันด้วย
้
เมื่อกูอ่ะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลย
โอ้ย
AiLongNhai คือชื่อคนเหรอ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะ
ใช่ใช่คือชื่อพระเอกหลงนายเอก
อืมไอหลงน้องไหน
เอ่อเฉินไหน ชื่อเขา
<laughs> ผู้ชายเดี๋ยวนี้หล่อไปหมดเลยเนาะ
หล่อมาก และที่งงคืออะไรรู้ป่ะ character อะ character สูงสูงยาวเข่าดีแล้วก็หลงรักเขาเพราะแบบด้วยความรูปร่างหน้าตาที่สูงยาวเข่าดีของเขาอะ
อ่า
แล้วฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะหาคนที่สูงแบบนี้แล้วแต่น่ารักแบบนี้มาได้ เพราะว่าพี่มีน่ะสูงร้อยเก้าสิบกว่าเว้ย
อืม
แล้วก็แบบเออตัวเท่ากันเลยเว้ย
อันนี้คือ trailer นะในในซีรีส์ก็จะเห็นแบบนี้เลย
ใช่ อันนี้คือคอแล้ว
ก็เป็นการเล่าเรื่องที่รวดเร็วเข้าใจง่ายใน trailer
ใช่เลยหรือเปล่า
<laughs> แล้วก็มีการเห็น production ที่เต็ม
เป็นไงบ้าง
แสงไฟทุกคนข่าวตลอดเวลาเลิศ
แล้วก็เห็นความดราม่าเลยที่กูเปิดไปว่า
อืม
เออเดี๋ยวมันจะเป็น comedy
มีอุปสรรคเป็นแม่
ร้องไห้ไปครึ่งเรื่องแล้ว
เป็นแม่เล็บเจล แม่จิกเก่ง
เอาร้องไห้กอดเข่ากอดขา
ได้ได้จะอยู่ในคิวของนิวนอนดูเหรอ เรื่องนี้
บังคับ เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้น
อื
เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมาแล้วตอนแรกเนี้ย
ม ไอ หนุ่มนักเรียนนอกสุดฮีเนียม
เอออ่านได้เลย
ต้องมาเจอหนุ่มสุดเปิ่นไหน ผู้หลงไหลในพวงกุญแจเป็ดเหลืองฮะ ความรักแบบโงหัวไม่ขึ้นจึงเริ่มต้น
กุญแจรถไง
เริ่มตอนแรก 26 กันยายน 2565 ที่ช่อง 3 HD 5 ทุ่มนะจ๊ะ ติ
เดี๋ยวต้องไปตามว่า rerun ยังไงอะไรที่ไหน
เอ่อก็ถ้ามาแล้วนี่เราดูก็จะตามไปถ้า
ถ้าได้นอน
ไป ถ้าได้นอน
อุ้ยคิวแน่นจริงๆ ตอนนี้ซีรีส์ก็เริ่มกลับมามีหลายเรื่องอีกแล้ว
ไม่พักแป๊บเดียวเองเหรอ
อืม กลับมามีหลายเรื่องอีกแล้ว ตอนนี้ก็เปิดเรื่องใหม่กันเยอะเลย
ก็สนุกเนาะเราเห็นเห็นความน่ารักแหละซีรีส์เรื่องนี้เราจะเห็นความผู้ชายรักกัน
อืม เห็นถึงความครบรส
งอนกัน
เพราะว่าเมื่อกี้ในใน trailer มีทั้งหมดเลย ทั้ง comedy มีความโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าความน่ารักสดใส
อืม
ความ in love ความโรแมนติก แล้วก็มีดราม่า เราเชื่อได้เลยว่าดราม่าต้องจุกๆ แน่ ๆ เลย
ฝากนิวนอนดูเอาไว้กับทุกคนนะสำหรับที่เพิ่งมาเคยดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ พวกเรานะฮะจะตาม reaction ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ในช่วงสิ้นเดือนกันยายน
ฉันต้องโดนลูกตกแน่เลยอะมาเพราะพี่มีนเนี่ย ฉันต้องโดนลูกตกแน่
ก็ได้อยู่ขายก็ซื้ออยู่ได้อยู่นะฮะ แล้วเจอกันกับการที่จะ reaction เต็มนะฮะ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ AiLongNhai TheSeries <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่าตั้งชื่อเลย
ผิดหรือเปล่า
แล้วเจอกันกับนิวนอนดูนะฮะ ฝากดู reaction ซีรีส์เรื่องอื่นๆนะฮะ แล้วก็ฝากช่องเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะ แล้วเจอกันฝาก YouTube Oxygen Official นะฮะ ฝากกดไลค์ Subscribe กันติดตามนะฮะ ให้คลิปของเราได้เดินทางไปถึงคนที่จะรักแล้วก็ชื่นชม แล้วก็ข้อมูลมีบ้างไม่มีบ้างนะฮะ พูดบ้าง
ก็เรียวๆไงก็เรียว
พูดรู้บ้างไม่รู้บ้างนะขอพัฒนโทษด้วยนะ <laughs> แล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะทวิตไปให้ทีมงานเขาได้รู้นะว่าเรามีเรื่องนี้นะ
ๆเราเริ่มแล้ว
แล้วก็มีแฟนๆได้รู้นะฮะว่าเรากำลังจะตามเรื่องนี้ไปนะฮะกับนิวนอนดูด้วยนะฮะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ แล้วเจอกันกับนิวนอนดูนะฮะ สวัสดีฮะ
นะ
บายจ้า